มันติดได้ยังไงตัวไหนบ้างติดไม่ติดนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นตัวที่เราจะทำความเข้าใจกันนะก็มีหลากหลายคำถามว่า ปลามีเกล็ดส่วนใหญ่ในบ้านเราที่ติดพยาธินะกลุ่มหลักคือกลุ่มของปลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันเข้าไปอยู่เนื้อปลา มันก็ฝังในเนื้อปลาเพราะ
หลักสูตรนี้นะครับเราได้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2554 นะครับ ซึ่งอยู่ในมือของท่านนะครับ จะมีทั้งหมด 5 7 การดูแลป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะครับ อันนี้จะเป็นการป้องกันอย่างไรนะครับ
หอยคันไหนใครรู้จักหอยคัน นี่รู้จักไอตัวนั้นแหละคือเป็นตัว ที่ไปกินไข่พยาธิแล้วทีนี้ไอไข่พยาธิมันก็จะทำไมคะเจริญเติบโตอยู่ในหอยทรายตัวนี้แล้วมันอาจารย์จบบอกว่าถ้ากินเหล้าขาวเนี่ยเสดอเสดอเนี่ย ก็ยังมันเต้นอาหารแม้กันกินเหล้ามันจะเต้นอาหารมันจะมวน
1ตัวเหลืองตาเหลือง 2อาการร้อนท้อง 3เบื่ออาหาร ห่างไกลมะเร็งท่อน้ำดี เลิกกินปลาดิบมีเกล็ดขาว
เริ่มจากคนนี้นะครับ กินอาหารสุกๆดิบๆเข้าไปปั๊บ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ไม่บอกหน้าเปิดดูเห็นยังครับเห็นยัง เห็นไหมครับมันเป็นวงจรของมันนะครับจอไปปั๊บกินเข้าไปปั๊บ
สวัสดีครับเชิญนั่ง สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเจอกันใน ชาวอำเภอบ้านไผ่นะครับ โดยเฉพาะโซนที่อยู่ใกล้กับแก่งละว้านะครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ บ้านเราก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ก็ถามว่าเป็นโรคอะไรก็เป็นโรคนี่แหละมะเร็งท่อน้ำดีก็เกิดจากมัน
ประทับใจ ให้นักเรียนทุกคน นะครับปรบมือ ให้กำลังใจ
นะครับผม